ขอรายงานสถานการณ์ความคืบหน้า ในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบ ในปัจจุบัน พี่น้องประชาชนคงทราบแล้วนะครับว่าขณะนี้ มีเหตุการณ์เกิดขึ้น มีการก่อความไม่สงบ มีกลุ่มบุคคลที่มาก่อการจลาจลในหลายพื้นที่
วันที่ 19 เดือนพฤษภาคม 2535 ครับ ในกรุงเทพมหานครประเทศไทยสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับช่วงนี้มีสถานการณ์ฉุกเฉิน การรับชมสื่อจากสายต่างๆนะครับ อย่างเครื่องนี้รับชมผ่าน
ดีขึ้นนะครับ
ทีวีนะครับผ่านโทรทัศน์
หลายพื้นที่ ที่ในวันนี้
แล้วก็
ทำงานต่อไปโดยเฉพาะ
ในส่วนของ Twitter นะครับรับชมข้อมูลต่างๆผ่าน Twitter ต่อสายพันธุ์คู่สายอินเทอร์เน็ตนะครับ
ความร่วมมือ
อีกเครื่องหนึ่งในการรับชมนะครับ
ช่วยกันเฝ้าระวัง
การรับชมเครื่องนี้นั้นนะครับ
ไม่ออกนอกเคหสถาน
การรับชมผ่าน
ที่ได้มีการประกาศไปก่อนหน้านี้
Facebook นะครับ
ห้ามไม่ให้ออกนอกเคหสถานในยามค่ำคืนที่จะเริ่มต้นขึ้นประมาณ 20
Facebook
คืนนี้
ที่ใช้อยู่นะครับ
6 นาฬิกาตอนเช้าวันพรุ่งนี้ ก็จะทำให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงาน
ติดตามข่าวสารอีกเครื่องหนึ่งนะครับ
ชุมชนต่างๆที่มีอาสาสมัครเฝ้าระวังป้องกันอัคคีภัย
นี่ก็ผ่านในส่วนของ
ต่างๆที่มีอาสาสมัคร
ASTV Cable TV นะครับ
ปลอดภัยก็ดี หรือแม้แต่ชุมชนต่างๆที่สามารถที่จะจัดระบบ ดูแลป้องกันไม่ให้มีการก่อการร้ายไม่ให้มีการ
สถานการณ์โดยรวมนะครับเป็นลักษณะนี้อยู่นะครับ อีกทั้ง
มีการทำการใดๆ
ข้อมูล standby บางอย่างนะครับก็จะเตรียมไว้เป็นลักษณะของวิทยุสื่อสาร
จะร่วมมือบริหารจัดการ
วิทยุสื่อสารให้รับชมนะครับ
จะเข้าไป ปฏิบัติหน้าที่นะครับในช่วงเวลานี้ รัฐบาลขอยืนยันนะครับว่า
อุปกรณ์สื่อสารส่วนหนึ่งนะครับ
ด้วยความระมัดระวัง ด้วยความ มุ่งมั่นที่จะทำให้สถานการณ์คลี่คลายโดยเร็ว พี่น้องประชาชนที่ต้องการเดินทางในคืน
เวลาในขณะนี้นั้นนะครับ
โดยเฉพาะในกรณีที่จะต้องเดินทาง
เวลา
หรือว่า
17 นาฬิกา
กลับมาจากต่างประเทศก็ขอให้ท่านได้แสดง
17:49 นาที
ได้แสดงบัตรประจำตัว ได้แสดง ใบ อนุญาตในการเดินทางต่างๆรวมทั้ง